สกปรก เนตรทำอะไรอ่ะ เอาเสื้อผ้าแม่พี่มาไว้หน้าบ้านทำไม
ก็เสื้อผ้าแม่พี่มาอยู่ในห้องฉัน ฉันไม่มีที่เก็บเสื้อผ้าตัวเองก็ต้องโยนทิ้งสิ
แม่พี่ไม่ค่อยสบาย พี่ก็เลยไปรับแม่มาอยู่ด้วย แล้วห้องนั้นอ่ะ พี่ก็ยกให้แม่พี่แล้ว
นี่มันบ้านพี่ชายฉันนะ ฉันจะมาอยู่ตอนไหนก็ได้ พี่มีสิทธิ์อะไรมายกห้องฉันให้คนอื่นอะ
คนอื่นที่ไหนล่ะ นั่นแม่พี่นะ แล้วอีกอย่าง พี่ชายเนตรก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านนี้แล้วด้วย เพราะว่า
ฉันไม่สน พี่รีบเก็บของแม่พี่ออกไปเลยนะ ไม่งั้นฉันจะเอาไปทิ้งเอง นี่ขนาดเอาไปทิ้งขยะแล้วมีข้างบ้านมาเห็น ฉันคงอายแทบแทรกแผ่นดินหนีเลย
เนตร พูดจาดีๆหน่อยสิ ให้เกียรติแม่พี่บ้าง
คนมันนอกจะไปมีเกียรติอะไร พี่รีบพาแม่พี่กลับบ้านนอกไปเลยนะ พี่รู้ปะว่าการที่เอาคนแก่มาอยู่ในบ้าน มันเหม็นสาบแค่ไหน นี่คงต้องทำความสะอาดกันทั้งบ้าน
พอได้แล้วเนตร มันจะเกินไปแล้วนะ พี่ใจดีกับเนตรทุกอย่าง แต่ไม่คิดเลยว่าเนตรจะเป็นคนแบบนี้ นิสัยแย่ ที่บ้านไม่สอนเรื่องมารยาทบ้างเลยเหรอ ถึงพูดจาไม่ให้เกียรติคนอื่นเขาแบบนี้
นี่พี่ว่าฉันเหรอ
ทีเนตรยังว่าพี่กับแม่ได้เลย ตอนเนตรหางานทำไม่ได้ แล้วมาขออยู่ด้วยเนี่ย พี่ก็ดูแลเนตรทุกอย่าง คำขอบคุณสักคำยังไม่มีเลย
ต้องขอบคุณอะไร เป็นเจ้าของบ้าน ก็ต้องดูแลสิ
ตอนเนตรได้งานทำและย้ายไปอยู่คอนโด เห็นโพสต์ลงอินเทอร์เน็ตว่าใช้ชีวิตดี กินหรูอยู่สบาย แต่ทำไมชอบขอกลับมาอยู่บ้านด้วยบ่อยๆ หรือว่าความจริงแล้วเนี่ย ไม่มีเงิน มีแต่หนี้ ขนาดที่ซุกหัวนอนเนี่ย ก็มีปัญญาจ่าย
นี่กล้าได้ยังไงมาวิจารณ์ฉัน คอยดูเถอะ ฉันจะให้พี่โตไล่ทั้งแม่ทั้งลูกกลับบ้านเลย เตรียมตัวแพ็คกระเป๋า กลับบ้านไปเลี้ยงควาย อยู่บ้านนอกพี่ได้เลย
คนที่จะกลับบ้านนอกไปเลี้ยงควายเนี่ย คงไม่ใช่พี่หรอกนะ แต่น่าจะเป็นเธอกับพี่ชายเธอมากกว่า
เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า นี่มันบ้านพี่ชายฉัน
แล้วมีสิทธิ์อะไรมาไล่เจ้าของบ้านออกจากบ้านของตัวเองเหรอ
บ้านตัวเองเหรอ นี่พี่หมายความว่ายังไง แล้ว นี่พี่โตอยู่ไหน
บ้านหลังนี้คือบ้านของพี่ พี่ซื้อเอง ผ่อนเอง และเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียว ส่วนพี่ชายเนตรเนี่ย ก็แค่แฟนที่มาขออาศัย มาขออยู่ด้วย แต่พี่ว่าน่าจะเกาะพี่กินไปวันมากกว่า
ไม่จริงอ่ะ ก็พี่โตบอกว่าบ้านหลังเนี้ยเขาเป็นคนซื้อเอง แล้วเนี่ยรถพี่โตยังจอดอยู่ตรงนี้อยู่เลย
พี่ชายเธอนี่โกหกเก่งจริงๆเลยนะ ขนาดนอกใจจนฉันจับได้ แล้วไล่ไปก็ยังไม่ยอมไป ยังหน้าด้านอยู่ต่อ ข้าวของก็ไม่ยอมเก็บ ส่วนรถคันนี้ของฉันเอง ในบ้านหลังเนี้ยไม่มีอะไรเป็นของพี่ชายเธอหรอกนะ
นอกใจอะไร นี่พี่หมายความว่ายังไงอะ
ก็พี่ชายเธออะนอกใจฉัน แล้วตอนเนี้ยเราก็เลิกกันแล้ว ฉันบอกเธอไปตั้งแต่แรกแล้วไงว่าพี่ชายเธอไม่ได้อยู่ที่นี่ ถ้าไม่เชื่อเนี่ยก็โทรถามเลยสิ แล้วก็ฝากบอกด้วยนะว่าให้รีบกลับมาเก็บข้าวของของตัวเองออกจากบ้านฉัน ไม่อย่างนั้นแล้วก็ฉันจะเอาทิ้งให้หมดเลย
ฮัลโหลพี่โต นี่พี่เลิกกับพี่อันแล้วเหรอ แล้วบ้านล่ะ บ้านหลังที่ฉันเคยอยู่ มันเป็นของใคร ของพี่ใช่ไหม
เนี่ยเนตรไปบ้านอันเหรอ พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไป แต่บ้านหลังนั้นอ่ะไม่ได้เป็นบ้านพี่
แต่พี่เคยบอกว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านของพี่
เออแค่นี้แหละแค่นี้แหละ
พี่โต พี่โต
ในเมื่อรู้แล้วว่าบ้านเนี้ยเป็นของใคร ต่อไปก็อย่ามาที่นี่อีก รีบไปเก็บข้าวของของเธอออกจากบ้านของฉันได้ละ ส่วนของพี่ชายเธอเนี่ยฉันเตรียมไว้ให้แล้ว จะเอากลับไปด้วยหรือเอาไปทิ้งเนี่ยก็เชิญ บางคนยิ่งทำดีด้วยยิ่งได้ใจ รีบไปสิ พอสนิทก็ไม่มีความเกรงใจ
อีพี่อัน
และไม่มีมารยาท อย่าใจดีเกินไปจนตัวเองเดือดร้อน